แล้ววันนี้ครับผมจะมาเปิดกล่องสุ่มเดอะสกาครับผมซึ่งสองกล่องที่อยู่ตรงหน้าผมครับผมเป็นกล่องที่ทีมงานของผมครับผมได้ใส่ของที่เกี่ยวกับตัวเขานะครับผมแล้วมาเซอร์ไพรส์นะครับแล้ววันนี้มาดูกันว่าของในนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วผมจะทายถูกหรือเปล่าถ้าผมทายถูกนะครับเขาจะต้องถูกลงโทษนะผมแต่ถ้าผมทายไม่ถูกนะผมต้องโดนเองทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวีดัสครับสวีดัส
สวัสดีครับผม
ใส่ใจครับใส่ใจ
ผมต้องทายให้ถูกนะทุกคนว่าอันนี้เป็นของใครนะครับเอากล่องแรกก่อนนะกล่องแรกก่อนกล่องไม่หนักนะทุกคนเบาๆเขย่าดูมีคลุกคลุกคลักคลุกคลักนะครับอันนี้ผมไม่รู้มาก่อนนะทุกคนผมไม่รู้มาก่อนเลยสิ่งที่ผมเห็นนะทุกคนมีลูกบาสวอลเลย์บอลแล้วก็นวมคือเป็นอุปกรณ์กีฬาทุกคนกล่องเนี้ยแล้วก็ลูกปิงปองเอางี้ดีกว่าผมทายอันนี้ก่อน
กล่องนี้เป็นของคนเดียว
กล่องนี้ของคนเดียวเหรอกีฬาทั้งหมดเนี่ยนะ
ออฟฟิศเรามีคนเป็นนักกีฬาด้วยเหรอวะ
ลองดูใครหุ่นบึกบึนอย่างนี้ไหมพี่
อ๋อ คนนี้น่าจะชอบเล่นกีฬานะ แต่ทำไมต้องเอามวยมาวะ ชอบเป็นนักกีฬาโรงเรียนไง
นักกีฬาโรงเรียน
กีฬา ออม ออม
ของออมเหรอ
ออมเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าคนที่เขาจะคบด้วยต้องเป็นดีกรีทีมชาตินะ เขาต้องเป็นดีกรีทีมชาตินะต้องเป็นนักกีฬาทุกคนคืออบตไม่ได้นะต้องระดับแบบทีมชาติดีนะไม่ใส่แบบรถสองล้ออะไรมอไซค์อะไรเงี้ยมานะ ไม่มีนะโอเคก็น่าจะเป็นทั้งนักมวยทั้งนักบาสนักวอลเลย์บอลนักปิงปองเก็บมาหมดนะครับกล่องไอ้นี่ของออม
มีผีมาด้วย
วันนี้คือกล่องของคนเดียวเหรอ
อ้าวแล้วทำโทษแล้วเหรอ
เว้ย
ไม่พี่พี่ไม่เห็น
เบาไปคุณออม
โอ้โห
โอเค กล่องนี้มีหลายคนอันนี้กล่องนี้มีหลายคนแน่นอนเพราะว่ามันมีสองกล่องใหญ่นะครับผมจะแกะนะครับเอาเอาซองน้ำตาลก่อนแต่ผมว่ากลิ่นกล่องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วออกมาก็จะมีกล่องสีดำเลื่อมทอง Essential Essence จะเป็นกล่องน้ำหอมทำไมใส่กล่องเปล่ามาวะกล่องเปล่าแล้วก็ซองน้ำตาลใส่มาทำไม ใส่มาทำไม
คุณต้องท้ายแล้วครับ
ผมตอบว่าแน่น
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว เวละ ป๊อปอุ๊บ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  กล่องนี้ผมว่าของพี่เควินแต่ผมไม่เคยเห็นเขาดมกลิ่นนี้นะ
ไม่ยากพี่ผมยังรู้เลย
พี่เควินเปิดไมค์ก่อนครับ
ขอโทษขอโทษพี่อยากจะแบบ relate ว่าพี่ชอบน้ำหอมพี่ฉีดกลิ่นไอตัวที่บี้เคยให้ของขวัญวันเกิดให้พี่อ่ะพีดอ่ะ
แล้ว
ฉีดเข้าไปในกล่องกลิ่นมันน่าจะไอ้นี่หมดแล้ว
ลืมลืมคิดอันต่อมานะครับเป็นถุงเซเว่นนะทุกคนแล้วก็มีขนมเลนะครับ แล้วก็มีเล แล้วก็มีเกี๊ยวทอดกรอบชัดเลยเหรอ
พี่ดูกล้องวงจรปิดพี่จะรู้เลยที่สตู
มันจะเดินทั่ว
กินเปล่ากินเปล่ากินเปล่า
เดายากเลยว่ะคนนี้
คนนี้
โอ้ไม่ยาก
โอเค
แต่เขาไม่ค่อยแบ่งให้พี่บี้กินแน่เลย
อ่าเดาว่าไอ้ก๊อฟแล้วกัน
ไม่ใช่ผมผมไม่ค่อยกินขนมนี้
เละ
โอเคต่อไปครับผมอันนี้เป็นผ้านะครับผมแล้วก็มีลูกประคำ
พวกสายแฟชั่นหรือเปล่าสายแฟชั่น
เฮ้ยอันนี้วิเคราะห์ดีสายแฟชั่นนะเหมือนออมช่วยวิเคราะห์นะที่ตอบได้เลยคนนี้ใครไอ้อั้น
ใช่หรือเปล่านะ
ใช่หรือเปล่า ถูกครับผม
เฮ้ยใครโดน
ไปเนี่ย
อ่ะนำโทษตัวเองกัน
ซอนหอย
โอ้ย
กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
กูอะมองไม่เห็น
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยต้องอย่างนี้ดิ
อันนี้พี่บี้เป็นคนซื้อให้ผมเองพี่จำได้ปะ
จำได้จำได้ที่จีนโอเคครับไปต่อนะทุกคนอ่ะอันนี้อันนี้แก้วน้ำแล้วก็น่าจะเป็นชานมอันนี้มีมีหนีบอะไรมาด้วยอันนึงคำใบ้คือมิก้าสาขาลุมพินี
มันชัดมากแต่พี่บี้ไม่รู้
เขาชอบชวนเปิดตี้มิก้า
คนคนนี้ต้องชอบกินชานมเจนแล้วกันเจน
ผิด
อ้าวผิดอ้าวใครวะโอ้โหอืมอืมอืม
โดนอยู่คนเดียว
ไปต่ออันนี้รองเท้าชัดเจนมาก
โอ้โห
โอ้อันนี้เอารองเท้าใส่มาอย่างนี้ตอบเลยปอ
อันนี้เล่นเป็นปะปอเล่นเป็นปะ
ไปเลย
โดนไปเลยดิโดนไปเลยเอาใส่ก็โดนไปเลย
ง่ายจัง
ประสิทธิโชค
เออต้องอย่างนี้เลย
พี่บี้ครับพี่บี้ครับพี่บี้ครับรองเท้าเมื่อกี้คือดียังไงครับพี่หมายถึงว่าเบาไหมที่เบาไหมเบา
เบาสบายใส่เบาสบายซื้อได้ที่เดอะสกาช็อปครับผมไม่แพงครับผมตอนนี้ขายราคาเท่าไหร่ปอ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่ถ้าซื้อใน Shopee จะมีส่วนลดตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ
โอเคต่อไปครับ
ใส่ไปทำไมอ่ะ อ๋อผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
ใส่เอ็มร้อยวะเออผมขอเดาว่าไอแมนป่ะไอแมนกินเป็นร้อยป่ะแมน แมนกินเป็นร้อยป่ะ
ไม่รู้สิยืนยันคำตอบหรือเปล่า
ยืนยันยืนยันไอแมนแน่นอน
ใช่เหรอ
ผิด
ดิไม่น่าใช่แมนอ่ะ
ไม่น่าจะใช่แมนใช่
โอเคอันนี้พี่พี่น่าจะตอบได้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยรู้พี่พี่รู้แน่นอน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
วงวงหรือเก้าเจ็ดห้าแมตตี้คือพ่อของฉัน
กูรู้เลยเนี่ย
ไอ้เท่ เท่ชอบหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
เป็นคำตอบที่
ไปคนต่อไป
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ย เก่งในแล้ว
เกงในเลย
เกงในเยี่ยใส่ปะเนี่ย
เห็นเขาบอกมาว่าอันนี้มี story นะครับเป็น story ที่พี่ๆคุ้นเคยด้วย
ไอ้แมนแน่นอนพี่เคยขโมยกางเกงในมันไปใส่ คือผมไม่ได้ตั้งใจช่วงนั้นไม่มีกางเกงในก็เลยแบบเออไปเอามาใส่เฉยๆพี่เปียวเขาเก็บมาให้อันต่อมาครับอันนี้ถุงร้อนถุงร้อนถุงร้อนเสียบปลั๊กต้องเป็นเป็นคนที่มี option หน่อยเอ่อเจนเจนถุงร้อน
เป็นคำตอบที่
เอ้าโดนไปมีซองน้ำตาลนะทุกคน คือมันใส่ขนมา เอ้ยนี่ผมตอบได้นี่ผมรู้คำตอบผมตอบว่าไอ้ท็อป
ไม่แต่ขนจมูกมันมีสองคนนะพี่
ไอ้ไอ้ท็อปแน่นอนมันยาวกว่าไอ้มาร์คไม่น่าใช่เพราะมันไม่ยาวขนาดนี้มันยาวอยู่แต่มันยาวขนาดนี้มันมีเส้นที่ยาวมาก
ๆที่เหรอเขาใส่ขนจมูกมาเลยเหรอ
ลงโทษเลยไหม
เออไปท็อปโดน
ถูกครับ
อุ้ย
เฮ้ยพี่ท็อปน้อยไปอ่ะหัวหัวต้องขาวอ่ะ
น้อยน้อยน้อย
น้อยน้อย น้อยไปโอ้ยน้อย
ใส่ปากพ่นควันได้ปะ
โอเคต่อไปครับผมอันนี้เป็นขนเหมือนกับขนแมวขนแมวไอ้ก๊อฟ ใส่ขนแมวมาบ้านก๊อฟเลี้ยงแมวขนแมวขนแมวไอ้ก๊อฟ ใส่ขนแมวมา
ไม่ใช่
อ้าว ทำไมไม่ใช่วะ
อุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้ย
มันคือขนอะไรวะอยากรู้เจ้าของเลย
อันนี้อันนี้นี่อีกคนนึง
นี่ขนเหมือนกันว่ะ
อันนี้เส้นผมว่ะ
ผมหรือเปล่าใช่เส้นผมหรือเปล่าหยิกหรือเปล่า
มีเส้นผมนะทุกคนแล้วก็มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวดูหัวคนนี่มีหัวใครวะอันนี้เดาไม่ออกอันนี้ขอเดาว่าลี่แล้วกัน
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ใช่แล้วของใครวะ โห
น้องเขาเล่นอยู่คนเดียวน้องอะน้องเขาเล่นอยู่คนเดียวเขาสนุก
ไม่อยู่คนเดียวโอเคอันนี้ไม่ได้
เอ้ยมันมีกล่องเหลืองอีกอันนึงอะอยู่ในเนี้ยนี่กล่องสุ่มเดอะสกาทุกคนของข้างในนะครับก็เป็นของอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับเป็นแปรงต่างๆนะครับเอาถ้าพี่เปียวอยู่ก็จะบอกว่าพี่เปียวนะครับทำไมต้องเอานี้ใส่มาวะไอลี่แล้วกันไอลี่ชอบญี่ปุ่นมั้งลี่เอ้าชอบญี่ปุ่น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหรอ ถูกนะครับวันนี้ของลี่นะครับ โอ้โห ไอ้บ้าไอ้เวน
สาวแสน เฮ้ย gift voucher เฉย
ไป gift voucher อะไรไอ้บ้าทำโทษตัวเองเลย
กินด้วยจำได้อยู่เลยมาร์คจำได้อยู่เลย
เลียด้วยเลีย
ยัดเข้าในรูจมูกแล้วแบบสั่งอ่ะ
รูจมูกเห็นเลย
ยังจำได้เหรอวะ
แล้วก็สั่งออก
ของอันสุดท้ายครับผมของชิ้นสุดท้ายแกะเข้ามาข้างในครับผม
พี่คุ้นๆว่ะ
บ็อกเซอร์สีเหลือง
พี่รู้พี่จำได้
ปอเป็นคนให้ด้วยพี่บี้
น่าจะลืมแล้ว แต่นี่ยังไม่ใส่นะครับกางเกงในไซส์ L ซาร่า
อ๋อไอของขวัญปีใหม่
อ๋อเออ
ของขวัญปีใหม่
อันนี้อันนี้เดาแล้วกัน เดาใครวะเดาไม่ถูกเลยอ่ะ
คนที่พี่ไม่เคยตอบ
อะไรนะ
ไขอะไรนะไขอะไรนะ
ตรงข้ามกับ yes อ่ะ
ใครวะ
ตรงข้ามกับ yes ก็ no ตรงข้ามกับ yes ก็ no
เนี่ยพี่ตอนนี้พี่ดูหน้าคนออกเลยอาการมันออกมาก
ไอ้ดิวเหรอ
ยืนยันหรือเปล่าครับ
ยืนยัน confirm ยังไม่ได้ตอบมาเลย
ดิวอ่ะเร็วสามสองหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
เอาของใครวะเกงในใครวะ
โอ้โห
ผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเกมไอเด็กเว
ตรงข้ามกับ yes อ่ะ
ใครวะ
เดี๋ยวเฉลยนะว่านี่ของใครบ้างนะครับนี่ของน็อตทำไมวะน็อต
ได้มาวันปีใหม่ของปอให้มา
ตอนนี้จับฉลากนะครับโอ้กางเกงในได้ใส่ยัง
ใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วอันนี้อันนี้ของใครอ่ะ
ผมของผม
ทำไมอ่ะอันนี้คืออะไรวะ
ขนขนแมวเมื่อเช้าเมื่อเช้าหวีขนให้แมวหวีผมให้แมว
โอ้เป๋เลยพี่ไปต่อต่อไปก๊อปเลยโอเคอันนี้ขนของใครครับผม
เนี่ยของ
เกม
แมวผมมีหลายสีดึงดึงมาแต่ละตัว
ขาวกับดำอ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้ของก๊อปขนมไอ้เบสเบสอ๋อ
ก็ผมแบ่งทุกคนน่ะเวลาซื้ออะไรก็เดินแจกทั่วพี่พี่ยังได้เลยพี่จำได้ไหม ใช่เพราะเบสอะไม่ค่อยทำงานแบบจะเดินแบบเดินเอาขนมให้เพื่อนกินตลอดเลย
ได้ได้ได้ใช่ไอ้ก๊อฟร้านไอ้เด็กเวร
อันนี้อันนี้อันนี้ของใครอ่ะ
ของหนูค่ะ
ของแนน
ไม่รู้ จะไปรู้ไหมเนี่ย โอ้เอ็มร้อยเอ็มร้อยโอเคครับเอ้าชานมไม่ใช่ของอ๋อ
มีคนเดียวเป็นร้านของเมสซี่เจ
ไอเกมเหรอ
เป็นร้านของเมสซี่เจ
เมสซี่อ๋อเมสซี่เจนี่ร้านนี้เหรอ
ใช่ครับ
เป็นสาขาเป็นสาขาของพี่เจครับ
นะครับหอมปากหอมคอนะครับกับกล่องสุ่มเดอะสกานะผมเล่นขำๆนะวันนี้ครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดหัวใจให้กันนะครับผมแล้วก็ยิ้มยิ้มกันนะทุกคนนะครับก็สนุกสนานนะครับว่าของรักหรือของชอบของเป็นเอกลักษณ์ของเดอะสกาทุกๆคนนะครับในกล่องสุ่มวันนี้ครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวเล่นกันใหม่นะครับ